ระวังครับ
เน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 
อ่า
เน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 
มาของ สองสามต่อไป
เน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 
F sharp โอเคแล้วไก่เริ่มต้นจาก F ตัว F flat นั้นลากลงมานะครับพอถึงประมาณตัว C C C sharp แล้วก็ลากเป็นสเกลนั้นขึ้นไปไอ้13ตัวนั้นขึ้นไปลองไหลก่อนสักพักหนึ่งรู้ว่าได้ ไม่ยากเพียงแต่ว่าเขาไม่เคยทำ
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
แย่ว่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังไหน ฝุ่นเยอะนะระวังนะ
ระวัง
มาส
เนี่ยใช่ครับ
จริงเหรอ
เขาเลยเจ็บคอ
ไม่น่าเลยเพราะเรายังไม่หายด้วยนะ
เจ็บคอ6 คน 5-6 คนเนี่ยเป็นกันหมดเลย
ไม่ได้ ฉันเนี่ยคนยังไม่หายเนี่ยไปกันใหญ่ ลองดูนะไก่เพลงเขายังต้องทำความเข้าใจอีกใช่ไหม
ใช่ครับก็มีบ้างบางส่วนส่วนใหญ่เขาก็ได้
เพลงเขาได้กันอยู่แล้วได้โอเคไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
นะเอาเทคนิคก่อนจำไว้นะไอ้สิ่ง
ทำมา มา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  ดีเลย รู้สึกเบาลงมา ดีมาก รู้สึกไงมั่ง
รู้สึกเหมือนเสียงมันออกกว่าเดิม
เสียงออกกว่าเดิม
มันพุ่งกว่าเดิมรู้สึก
สักพักหนึ่งเวจะรู้สึกว่าเวียนใช้แรงนิดเดียวแต่ทำไมเสียงมันออกมาเยอะจัง มันจะรู้สึกสบายสบายอย่างนั้นเลยนะลองร้องนะ รู้ดียิ่งกว่าใครลองร้องสิคะ
รู้ดียิ่งกว่าใคร รู้ใจเธอ
อะไรวะนั้นยิ่งกว่าใครอยู่ติดอย่างเงี้ย
ดี รู้ดียิ่งกว่าใคร
มาพูดดิรู้ดียิ่งกว่าใคร
รู้ดียิ่งกว่าใคร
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 รู้ดียิ่งกว่าใคร รู้ดียิ่งกว่าใคร
ร้องมา
รู้ดียิ่งกว่าใคร รู้ใจเธอดีน้ำเสียงและท่าทางนี้หมายความอย่างไรความลับในใจ เคยเผยให้ฉันเดาให้ฉันให้ฉันให้ฉัน
ร้องมาร้องมานี่ไงเพจบอกแล้วไงเพจเตือนก่อนเรียนแล้วนะ อย่าบล็อกตัวเอง ร้องมาอย่างที่หนูอยากร้องเดี๋ยวเทคนิคที่ครูสอนเอ็กซ์ไซส์ที่ครูให้ มันจะสวมเข้าไปอยู่ในตัวหนูเอง หนูอย่าคิด ร้องมาเลย เดี๋ยวปล่อยเป็นหน้าที่ครูครู fix ให้หนูร้องสบาย
เอาใหม่นะคะ รู้ดียิ่งกว่าใคร รู้ใจเธอดีน้ำเสียงและท่าทางนี้หมายความยังมา
ๆหมายความอย่างไร
หมายความอย่างไรความลับในใจ เคยเผ
เพิ่งวอร์มเสร็จค่ะ
ย ให้ฉันเดา เริ่มมาตั้งแต่เธอแล้วเขาเจอกันถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้นฉันยังไม่รู้แต่ใช้เวลาไม่นานก็เข้าใจ มองภาพชัดเจนเอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอ เหนื่อยไหมเธอต้องทำงานอยากไปกับเขาแต่ดันมีฉันใช่ไหม ที่เธอเกรงใจ ไม่ต้องขอฉันก็จะทำ
ระวังนะ อย่าขานะ ไม่ต้องขา
ไม่ต้องขอ ฉันก็จะทำให้ไม่ขอ ฉันก็จะไป ให้จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขา
สบาย
อย่างที่ต้องการไม่ต้องขอ ฉันก็จะยอมให้เธอรักเขาก็เข้าใจ ได้จะยากอะไร ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวย่อยยับไป
โอเค เวนี่เขาเสียงหนาคุณโรจน์
นะฮะ
พอเช็คอาร์แล้วเขามีการ flip ตรง C sharp
โอเค
ซึ่งก่อนหน้านั้นมันมีการแน่นแน่นแน่นมาเรื่อย แล้วก็เสียงก็จะ in the mass ลึกอยู่ลึกอยู่ข้างใน ก็คือเส้นเสียงเขาหนาเขาก็ลงต่ำไม่ค่อยถึง ขึ้นสูงก็จะแบบดันดันอยู่หน่อยๆนะคะก็ค่ะ
ตอนนี้นะฮะคุณก็ทำเป็นแบบไม่ได้เลยเสียงโคตรเรียงไปแล้ว เพราะว่า อาทิตย์หน้านะจะดีขึ้น น้องเอามันนี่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  ทำตามเอ๋
เน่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  ไป
นี่นี่ นี่
เน่
หนึ่งสองสามนะ
เน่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 
ตอนแรกไม่ออกเลย โดนเหมือน แรงๆลูกแอเมื่อกี้เนี่ยแอ
มันตีกันมากเลยอ่ะ
เหมือนวีที่แล้วเลย แอแอแอ
ร้องเป็นแอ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  push belly แอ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  แอ สั้นๆกระตุกแอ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 
แอต้องกระแทกนิดนึง
แอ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 
แอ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  stop ให้ได้แอแอ เมื่อกี้ก็ซัด
พรุ่งนี้ต้องเอา exercise พรุ่งนี้ต้องเอา exercise มาให้เขา เขาไม่มีที่
เมื่อกี้ว่าจะให้อัดแต่เขายังอัดกันไม่เป็น
ใช่
เมื่อกี้ก็ซัดเป็นรอบไปแล้วค่ะอย่างเงี้ยแอ
ไม่พรุ่งนี้เอา exercise รวมมาให้เอา
มันตอนนั้นไม่ออก
exercise รวมมาให้ก่อนให้ดี
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะไลฟ์ไป
ใช่
เพราะตื่นเช้ามาทุกคนต้องทำ exercise ต้องทำเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะ
ร่วง
แต่สไตล์ไม่มีปัญหา
สไตล์ไม่มีปัญหา
ปัญหาอยู่ที่เทคนิคเห็นไหมฮะ
เรื่องเขาขาดเรื่องเทคนิคที่สุด แต่ว่ามันก็คือสำหรับเธอเอ๋บอกเขาแล้วว่าสำหรับเพลงนี้อ่ะมันเอาอยู่แต่ถ้าอยู่เจอโจทย์เพลงอื่นจะเจอปัญหา
ใช่
เพราะตอนนี้มันเสียงมันยังไม่ออกมาคือพูดภาษาชาวบ้านคือเสียงมันไม่พุ่งอ่ะ แล้วมันก็จะมันเหมือนหนูเข็นรถเข็นครกตลอดเวลาเวลาร้องเพลง
ตอนนี้เราได้คีย์ได้อะไรแล้วนะฮะแล้วก็ได้ไอเดียเรื่องการทำ
ได้คีย์แล้วค่ะ
exercise ได้คุณพอจะรู้เห็นแนวแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ทำ exercise ไป
ค่ะ ค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะจด
มาเป็นแบบให้กับเขา แล้วก็แล้วแม็กซ์เป็นไงบ้าง
ยังค่ะยังค่ะ
อ๋อ นี่
มาเลยก็ได้ค่ะคุณรถจะดูไหมคะ ฮะใช่ยาพี่เอ๋
ใครหรือยาอะไรล่ะ
แล้วมันหายไหมมันดีขึ้นไหม
ไม่เขาจะได้ไปบอก
เขาไปหาหมอแล้วหรือไง
จะได้บอกหมอว่ากินยาอะไรเข้าไป
รู้ใจ
แล้วเขามีอาการเยอะ
จะหลุด
ใช่คำอ่ะดี
มีแค่นี้อย่างอื่นไม่มีอย่างอื่นไม่มีอะไร
I will divide เป็น mix
ใช่
ไปฟังเขาไงแล้วแบบชอบฟังเขาแล้วแบบ ร้องตาม Turn away cause I need you more
ไม่เพราะว่าพอมีคนอ่ะ มันจะไม่อยู่มันเอาไม่อยู่ แค่นั้นนะมันเอาไม่อยู่คือถ้าแบบ ไม่มีทาง ไม่ได้เลยอะแล้วพอเปิดมาปุ๊บอ่ะ แล้วเป็นท่อนแรก แล้วหนูไม่ร้องด้วยเสียงมันมีโอกาสที่มันจะแบบ
ซิปแล้วก็แบบ
ใช่มันจะหายไปเลยอะ เนาะ แค่นี้ก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวฟังแล้วก็
จ้ะ
ลองหา
จ้ะ ถ้ามันมีอะไรที่สวยกว่าก็เอา ที่สำคัญคือต้องไปฟังให้มันเข้าหูให้ได้ แล้วไปพยายามหา dynamic ของมันน่ะของแต่ละท่อนหาเหมือนแบบว่า ดนตรีมันมาแค่นี้เราร้องไงดี มันดังขึ้นมาร้องไงดี